มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการเฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ โรคเบาหวานเรียกได้ว่าเป็นความผิดปกติของระบบเผาผลาญในร่างกาย ซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง เป็นที่มาของความเจ็บป่วยพิการและเสียชีวิต ซึ่งทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการรักษาโรคนี้เป็นอย่างมาก มีการจัดตั้งโครงการต่างๆ มากมาย เพื่อให้องค์ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ ได้มีภูมิคุ้มกันและความต้านทานในการป้องกันโรคเบาหวานค่ะ
อีกหนึ่งโรงพยาบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ได้มีการพัฒนาขีดความสามารถในการบริการด้านสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ให้ได้เข้ารับบริการทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ เท่าเทียมในทุกมิตินั้น ก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน กว่า สี่สิบ ปี ที่ได้มีการก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้ขึ้นทำให้ประชาชนในพื้นที่และละแวกใกล้เคียง ไม่ต้องเดินทางไปรักษาตัวในโรงพยาบาลจังหวัดเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย อีกทั้งยังเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วย
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการ
ครอบครัวและก็ชุมชนมาก
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน มีแนวคิดที่จะพัฒนารูปแบบ ดี เอ็ม Remission หรือโรคเบาหวานระยะสงบ เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ให้สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน และมีผลลัพธ์ที่ทำให้ผู้ป่วยมีน้ำหนักลดลง เส้นรอบเอวลดลง จนกระทั่งทำให้ได้ลดหรือหยุดเบาหวาน และทำให้ผู้ป่วยเบาหวานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
กำลังใจให้กับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานสามารถหายได้ แล้วภาคีเครือข่ายที่มาร่วมในโครงการนี้ มีภาคีเครือข่ายจากด้านไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็เราได้รับความร่วมมือนะคะอย่างดีเลย อันดับที่หนึ่งก็ต้องบอกว่าน้องๆนะคะในแต่ละรพสตอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะ
ค่ะ
หน้าตาสดใสเลยพี่เลี้ยงนะคะก็ก็มากันเต็มเลย
อ๋อค่ะ
อยู่กันเต็มพี่เลี้ยงพยาบาลรพสตเองนะคะ ทีมอสมค่ะ
ค่ะ
เราได้รับความร่วมมือนะคะในการเจาะเลือดติดตามระดับน้ำตาลนะคะ จากทีมอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านเองนะคะ จัดสถานที่ในการออกกำลังกายอะไรต่างๆเราได้งบประมาณจากอบตองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
อืม
เพื่อมาจัดกิจกรรมโครงการปรับเปลี่ยนให้เรา
ค่ะ อือฮึ
คือทุกภาคส่วนนี้มีมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเราค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามคุณหมอนะคะว่ากลุ่มเสี่ยงที่สามารถจะเป็นเบาหวานได้มีกลุ่มไหนบ้างคะ
อืมหลักๆก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มที่มีประวัติครอบครัวค่ะก็คือญาติสายตรงนะคะอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ กรรมพันธุ์ ค่ะ
อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีน้ำหนักเกินค่ะ บี เอ็มไอ
ค่ะ
เกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปค่ะก็จะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะเริ่มมีการสะสมของไขมันการใช้น้ำตาลของเขาก็จะเริ่มไม่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วคนที่
นะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะก็จะมีกลุ่มสามก็คือจะเป็นกลุ่มที่เคยเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็เป็นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
ใช่ใช่
งั้นขออนุญาตเรียนถามคุณหมออย่างนี้ค่ะว่าแล้วคนที่ไม่รู้ตัวเองเลยจะสังเกตตัวเองได้ไหมคะว่า
อืม
ตัวเองนั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมีจุดสังเกตไหมคะเช่นมึนหัวหรือว่าอาจจะแบบ
อืม วูบได้ง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นอาการของน้ำตาลสูงซึ่งเป็นอาการของโรคเบาหวานนะคะ
ค่ะ
พอน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็จะทำให้มีอาการปากแห้งคอแห้งได้อาจจะกระหายน้ำบ่อยต้องกินน้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนพอน้ำตาลไม่สามารถใช้ได้ซึ่งเป็นกลไกของโรคเบาหวานนะคะเขาก็จะมีน้ำหนักที่ลดลงเร็วกว่าปกติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นเราสามารถที่จะสังเกตตัวเองจากที่บ้านได้นะคะว่าเรามีภาวะที่แบบปากแห้งคอแห้งหิวน้ำบ่อย
ค่ะหรืออาจจะปัสสาวะบ่อยกลางคืน
หรือว่ามีภาวะแบบวูบเวียนศีรษะแบบนี้หรือเปล่าก็สามารถที่จะสังเกตตัวเองได้เบื้องต้น
นอกจากการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานที่เป็นจุดเด่นของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนแล้ว ปัจจุบัน โรงพยาบาลแห่งนี้ยังได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ดำเนินโครงการมินิธัญรักษ์เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน
ของของครอบครัว
ค่ะ
กิจกรรมทางเลือกต่างๆที่น้องๆผู้อบรมเนี่ยของผู้ป่วยเองที่ที่จะเลือกตามความสนใจนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองในส่วนของการทำโรงเลี้ยงประกอบอาหารการทานเองรับผิดชอบเรื่องของการทำความสะอาดเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การดูแลบ้านและก็ที่พักเอง
ด้วยความสามัคคีของภาคีเครือข่ายในพื้นที่อำเภอกระนวนทำให้โครงการมินิธัญลักษณ์ดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเครือข่ายที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการมินิธัญรักษ์นั่นก็คือฝ่ายปกครองนั่นเองค่ะและตอนนี้ฟุกอยู่กับท่านนายอำเภอกระนวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามเลยนะคะว่าทางฝ่ายปกครองของอำเภอกระนวนได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ยังไงบ้างคะท่าน
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในพื้นที่อำเภอกระนวนเราครับเราทำงานแบบบูรณาการครับโดยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนนะครับตั้งแต่ชุมชนโดยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็ทางภาคีเครือข่ายจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับโดยอำเภอกระนวนเนี่ยเป็นหน่วยหลักในการบูรณาการความร่วมมือนะครับตั้งแต่กระบวนการคัดกรองนะครับนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คัดกรองเพื่อจะส่งต่อการบำบัดรักษานะครับและเมื่ออยู่ในกระบวนการบำบัดรักษาแล้วนะครับก็เราก็จะบูรณาการภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าที่ตำรวจนะครับจะเป็นเจ้าที่ตชด
ค่ะ ค่ะ อืม
จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
นะครับเป็นสมาชิกอสเนี่ยเข้ามาร่วมกันในการเข้าเวรนะครับประจำประจำสถานที่มิตรลักษณ์นะครับเพื่อจะดูแลความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้กับผู้เข้าการรักษาตลอดช่วงเวลา เก้าสิบ วันครับ
การดำเนินโครงการมินิธัญลักษณ์เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวกระนวนจากเดิมผู้ที่เคยหลงผิดใช้สารเสพติดทุกวันนี้ เปรียบเสมือนผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้มีชีวิตใหม่ มีอนาคตที่สดใสและมองเห็นคุณค่าใน
เด็จพยุพราชกระนวนที่เรียกได้ว่าคืนคนดีสู่สังคมและทำให้คนเหล่านี้มีคุณค่าในชีวิตมากขึ้นค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาไปพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ